สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยอีกแล้วนะฮะแอดมินเจ SqzX Shop สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวขายรหัส RoV เป็น ไอ ดี ที่ เก้าสิบเอ็ด กันแล้วนะครับเรียกได้ว่ารีวิวผ่าน ไอ ดี ที่ เก้าสิบ กันไปแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าไม่มีลูกค้าคอยมาสนับสนุนคอยมาซื้อไปตลอดเนี่ยก็คงไม่รีวิวมาจนถึง ไอ ดี นี้ นะครับก็สำหรับ ไอ ดี ที่ เก้าสิบเอ็ด ตัวนี้ตั้งราคาปล่อยอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ใครหลายคนอาจจะโอโหนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้มี skin Legend ของหงอคงมี skin Legend ของ Krixi และมี skin Legend ของ Violet นะครับและ Legend ของหงอคงเนี่ยแม่งเป็นตัวละคร Legend ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับต้องใช้ลูกแก้วในการปลดล็อกเท่านั้นนะครับและ ไอ ดี นี้ได้สุ่มได้ลูกแก้วและปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วน skin Legend หงอคงนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่กำลังตามหา ไอ ดี ที่มี skin Legend หงอคงอยู่นะครับในราคาแค่ เจ็ดพัน บาทกับ skin Legend สามตัวพร้อมของอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นครับรหัสนี้เลเวล ยี่สิบแปด ฮีโร่ ยี่สิบเจ็ด ตัว skin สิบสอง มีทีมตำแหน่งเป็นสมาชิกนะครับ rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Platinum V นั่นเองนะครับก็จริงๆจะอยู่ที่ระดับ Conqueror เลยแต่มีการ re-rank ในส่วนของ Ranking Season สาม นะครับ rank เลยอยู่ที่ระดับ Platinum V คุณอาจจะต้องไปเล่นกันต่อนะครับเพื่อขึ้น Diamond เพื่อขึ้น Conqueror ใหม่นะครับก็ไม่ได้ยาก ในด้านของข้อมูลเบื้องต้นก็ตามที่ได้พูดไปตอนต้นนะครับสกอร์การแข่งขันก็มีการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash ตามนี้เลยนะครับสกอร์ เอ็ม วี พี Legendary Pentakill ดูได้ตามด้านข้างนั่นเอง ฮีโร่หลักๆที่ดีนี้เล่นมีนาคอสหงอคง Violet ไอริ ครินแนก มอทอส ลิโป้ ซีไฟ แบทแมน และแวนเฮลซิง นะครับเรียกได้ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมี rate การ win อัตราชนะเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทบจะทุกตัวเลยนะครับอ่ะส่วนประวัติการเล่นก็มีแพ้มีชนะทั่วไปนะครับตามรูปแบบของเกม MOBA นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนข้อมูลอื่นๆกันบ้าง ในด้านของฮีโร่ใน ไอ ดี นี้ผมก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้น้อยแน่นอนนะครับเพราะว่ามีท่านเลือกไว้ทั้งหมดเยอะมากนะครับเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ไปกันตั้งแต่ตัวละครแรกเลยนะครับรหัสนี้มีเพน่ามีคริกมีลัมเบอร์มีหงอคงมีมอทอสมีครินแนกมีแบทแมนมีเตี่ยวเซียนมีนาคอสมีเพรต้ามีทารามีลูเมียมีแวนเอลซิงมีไอริมีเซนิตมีลิโป้มีอิกนิสมีมาลอชมีมิน่ามีมาแกนกามีบัตเตอร์ไฟมี Violet มีกาลีมีวีล่ามีกิลดอร์มีซีไฟและคริซี่ครับเรียกได้ว่าตัวละครโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะครับมีให้เลือกไม่รู้จบเลยนะฮะเอาไปเลยครับตัวละครตามนี้เลยไอริตัวละครใหม่ก็มีแล้วอิกนิสก็มีนะครับอ่าถ้าต้องการตัวละครไหนเพิ่มก็ไปซื้อกันเอาได้ขาดแค่สิบหกตัวละครเท่านั้นทั้งเกม RoV นะครับ ต่อมาในด้านของ skin นะครับ ไอ ดี นี้ก็มีค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามี skin rare ด้วยนะครับ แล้วก็มี skin legend ถึง สาม skin นะครับอ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันตั้งแต่ skin ตัวแรกกันเลยนะครับ ว่ารหัสนี้มี skin ลักษณะไหนบ้างเผื่อลูกค้าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดู skin ตัวนี้เป็น skin ของ Krixi นะครับร่าง Forever Shield นะครับ ก็มีเรียบร้อย ต่อมาเป็น skin ของ Krixi เช่นกันนะครับ ซึ่ง skin นี้เป็น skin legend หายากนะครับ คุณต้องใช้ลูกแก้วเวทมนต์หรือคริสตัลในการปลดล็อกเท่านั้นนะครับ ซึ่งคุณจะสามารถสุ่มได้จากในลอตเตอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่สุ่มกันไปไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท เพื่อลูกแก้วในการปลดล็อก skin ลูกเดียว และบางคน สี่พัน ถึงจะได้ก็มีนะครับ เทียบเป็นเงินบาทก็ตีมูลค่าจริงๆ หนึ่ง ลูกแก้วไม่น่าจะมีมูลค่าต่ำกว่า สองพัน บาทนะครับ คุณต้องสุ่มหมดเยอะแน่นอน ซึ่งรหัสนี้มี skin Krixi ตัวนี้ด้วย นะครับ ต่อมาเป็น skin ของ Violet ร่าง Fury ซึ่งระดับความหายากนะครับ และ การที่จะมีได้เนี่ยคล้ายๆกับ Krixi ที่เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เพราะว่าต้องใช้ลูกแก้วหรือคริสตัลในการปลดล็อกเท่านั้นนะครับ มูลค่าคริสตัลนี่ก็หมดเยอะนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ ต่อมาเป็น skin ของมิน่าครับ ต่อไปเป็น skin ของ a s เซนกาซึ่ง skin นี้คุณจะได้ต่อเมื่อคุณเริ่มต้นเล่น Ranking Season สาม นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น skin ของลิโป้ร่างคริมสัน ต่อไปเป็น skin ของแวนเฮลซิงครับ ต่อมาเป็น skin ของเทนร่างเชฟไนท์นะครับของซีซั่นสอง ต่อมาเป็น skin ของนาคอสร่าง Demonic นะครับ ถ้าใครชอบเล่น Assassin ตัวละครนี้ skin นี้ไม่พลาดกันอยู่แล้วนะฮะ ต่อมาเป็น skin ของมอร์ทอสร่าง True King นั่นเอง ต่อมาเป็น skin ของหงอคงร่าง Agent ครับ ถ้าใครชอบเล่นหงอคงไม่จบแค่นี้ครับ มีให้ท่านครับ skin หงอคงร่าง Ember นะครับ ซึ่ง skin นี้ผมบอกเลยว่ามันเป็น skin legend ตัวล่าสุดเลยนะครับ ที่อยู่ในเกม RoV เพิ่งเข้ามาได้เมื่อนานนี้เองนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะมีได้ความระดับความยากพอๆกับ Fury Violet และ Krixi ที่เพิ่งพูดในตอนต้นเลยนะครับ ก็คือคุณต้องสุ่มได้ในส่งคริสตัลจากในลอตเตอรี่ไปปลดล็อกในส่ง skin legend ตัวนี้ออกมาเท่านั้นนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่หมดกันไปไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท เพื่อ skin นี้ skin เดียว บางคนหมด สี่พัน ห้าพัน บาทก็มีนะครับ เพื่อลูกแก้วลูกเดียวเนี่ยนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้มีให้ท่านแล้วอ่ะนะเรียกได้ว่าโคตรคุ้มค่าเลยนะครับ และถ้าลองคิดกันแบบโง่ๆเลยนะ skin legend ตัวละ สองพัน บาท รหัสนี้มี skin legend สาม skin เท่ากับ หกพัน บาท และก็มีของฮีโร่อีกเกือบครบทั้งเกม ขาดทั้งเกม สิบหก ตัว skin อีกเยอะ และ rune ที่จะเห็นอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้ในราคาแค่ เจ็ดพัน บาท เหมือนเพิ่มอีกพันเดียวและได้ของทุกอย่างมาฟรี ส่วน skin legend ก็แลกไปกับเงิน สองพัน บาทนะครับ ยังไงก็คุ้มค่านะครับ ไอ ดี นี้ อ่า และนี่ก็คือ skin ทั้งหมดนะครับใน ไอ ดี นี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูกันที่ rune ครับ rune ก็ไม่ขี้เหร่ รูนภายใน ไอ ดี นี้นะครับก็จะมีท่านค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับอ่านเดี๋ยวเราไปดูรูนอันแรกกันก่อนนะครับ rune critical สังเกตนะครับว่า rune ไม่ตันเพราะอะไรเพราะว่ารหัสนี้เลเวลยี่สิบแปดไงครับก็คือถ้าคุณซื้อไปคุณต้องไปเล่นให้เลเวลมันสูงกว่านะครับให้เลเวลมันถึงสามสิบก่อนเพื่อที่จะปลดล็อกในส่วนของช่อง rune อีกสองช่องในการใส่ rune สามเพื่อให้เลเวล rune มันตันนะครับ ก็จะเห็นกันแล้วนะครับว่า rune ชนิดนี้เนี่ยที่ใส่อยู่ณตอนนี้มันตันเลยในส่วนของสายอัตรา critical นะครับเพราะว่าถ้าท่านซื้อไปเนี่ยคุณก็ต้องใช้อัตรา critical อยู่แล้วถ้าคุณชอบเล่นหงอคงนะครับ rune ชนิดนี้ตอบโจทย์มากๆเพียงแค่ต้องเปลี่ยนอีกสองช่อง rune เท่านั้นนะฮะถือว่าโอเคนะครับนี่คือช่องแรกเท่านั้นส่วนช่องที่สองนะครับความเร็วโจมตีนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่า rune นี้จะเปลี่ยนในส่วนแถวแดงแถวทั้งแถวนะครับแถวแดงเนี่ยก็จะคือเน้นในด้านของอัตรา critical และความเร็วโจมตีที่บวก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับอัตรา critical ก็บวกไว้ อยู่จำนวนหนึ่งบวก หกจุดห้า นะฮะแต่ที่จะเน้นจริงๆคือความเร็วในการโจมตีนะครับเหมาะกับตัวพวก Violet พวกตัวที่ต้องอาศัยการยิงไกลๆนะครับแล้วก็ต้องใช้ความเร็วในการทำ damage นะครับตัว rune ชนิดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แต่อาจจะมี อัตราบวกที่มั่วๆหน่อยอย่างเช่นลด cooldown ที่ไม่รู้บวกมาทำไมก็นั่นแหละครับก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เยอะส่วนตีเร็ววิ่งเร็ววันนี้ก็เป็น rune สำรองสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นตัวละครที่ต้องใช้ความเร็วทั้งเคลื่อนที่และความเร็วโจมตีไม่ว่าจะนาคอสในการหนีตีนต่างๆนะครับ rune ชนิดนี้ก็ถือว่ามีไว้ตอบโจทย์แน่นอน ส่วน rune อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น rune ที่จัดมาเพื่อสาย mage นะครับก็ ที่ไม่ใส่ให้เต็มเพื่อจะให้ดูว่ามันตรงสาย mage ไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่จัดสายไว้ก็ไม่ได้ตันนะครับก็ต้องไปซื้อ rune เพิ่มถ้าหากว่าท่านเป็นสายหลักของท่านคือสาย mage นะครับก็ต้องซื้อเพิ่ม และเดี๋ยวเรามานับจำนวน rune กันด้วยแล้วกันนะครับ rune แถวแดงนะครับในดีนี้นะฮะโอ้โหมีเยอะนะครับสิบ สิบ ยี่สิบละอ่ะเอาออกก่อนนะครับ เอาออกก่อนกดผิดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า rune นะครับแถวแดงยี่สิบเก้าชิ้นอ่ะแถวม่วงยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกเท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้าเท่ากับสามสิบห้าบวกเก้าก็เท่ากับสี่สิบสี่ สามสิบห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สิบสี่อ่ะจบแถวม่วงที่สี่สิบสี่ชิ้นนะครับส่วนแถวเขียวนะครับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเก้าก็เท่ากับว่ารหัสนี้มีรูนสามด้วยกันทั้งหมดห้าสิบสี่ชิ้นครับเรียกได้ว่าคุณเอา สองพัน เหรียญไปคูณกับห้าสิบสี่ได้เท่าไหร่นั่นคือจำนวนเหรียญที่คุณต้องเสียไปเพื่อรูนสามทั้งห้าสิบสี่ชิ้นนี้นะครับหมดโคตรเยอะนะครับผมบอกเลยนะครับแล้วก็ห้าสิบสี่ชิ้นก็เรียกได้ว่าจัดให้ตันได้เลยนะครับสายหนึ่งนะครับเพียงแค่ต้องปลดล็อกในสองเลเวลนั่นเอง และนี่ก็คือในด้านของรูนนะครับต่อมาในด้านของคลังของในดีนี้มีหัวใจ สิบ เก้า ชิ้นส่วน skin หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ชิ้นส่วนฮีโร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อบัตร อี เอ็กซ์ พี คูณสอง เหรียญคูณสอง กล่องแพ็ค rune กล่องของขวัญ rune เลเวลสอง กล่องของขวัญหนึ่ง กล่องของขวัญหาอะไรเนี่ยมีเพียบเลย แล้วก็มีการเช่าในส่วน skin limited ของมาลอดและตัวละคร skin อื่นๆอีกมากมาย พร้อมกับ rune อีกจำนวนหนึ่งนั่นเองนะครับไม่จำนวนหนึ่งเยอะอยู่พอสมควร อ่าและนี่ก็คือทั้งหมดของ ไอ ดี RoV ตัวที่ เก้าสิบเอ็ด ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจนะครับ ผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ถือเป็น ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆในด้านของในตัวในราคาแค่ 7000 บาทนะครับคุณได้ skin หงอคงที่คุณไม่ต้องไปเติมเพื่อสุ่ม ไม่ต้องไปเติมเพื่อเสี่ยงว่าคุณจะได้ลูกแก้วมาเมื่อไหร่นะครับคุณมาซื้อซื้อ ไอ ดี นี้ไป คุณได้ฮีโร่เกือบ สามสิบ ตัวได้ skin อีกเยอะ และ skin legend อีก สาม skin พร้อมกับ skin legend หงอคง skin legend Krixi skin legend Violet นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ตอบโจทย์มาก ๆ กับ rune สามอีก ห้าสิบ กว่าชิ้น ห้าสิบ กว่าชิ้นนะครับโคตรเยอะจริง ๆ นะครับทั้งหมดก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจของเรา SqzX Shop หรือ Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้นะครับ ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ